วันนี้ที่หอประชุมเทศบาลตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนอง โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการระวังและป้องกันภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นอีกกับประชาชน เพื่อช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน้อมนำไปปรับใช้เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทั้งการแจ้งเตือน การวางแผน การซักซ้อมแผน และการปฏิบัติของแต่ละหน่วยงาน ให้มีความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจำนวน 1,929 ถุง จากนั้นองคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จำนวน 5 ครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดระนองได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศต่ำกำลังแรงแผ่ปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอต่างๆ เมื่อวันที่ 16-18 กรกฎาคม 2566 ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมฉับพลัน เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองระนอง อำเภอกระบุรี อำเภอละอุ่น อำเภอกะเปอร์ และอำเภอสุขสำราญ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ 2,850 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว โดยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ เป็นการเร่งด่วนด้วยแล้ว ส่วนที่จังหวัดชุมพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรณหอประชุมโรงเรียนครนพิทยาคมอำเภอสวีทั้งนี้จังหวัดชุมพรได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศต่ำกำลังแรงแผ่ปกคลุมอ่าวไทยทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอต่างๆเมื่อวันที่ 17-19 กรกฎาคม 2566 ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองชุมพรอำเภอสวีและอำเภอพะโต๊ะประชาชนได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ780 ครัวเรือน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจำนวน780 ถุง จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วย ในพื้นที่หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 8 ตำบลครน อำเภอสวี จำนวน 5 ครอบครัว ทั้งนี้ในปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายแล้ว โดยทางจังหวัดชุมพร ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และส่วนราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เป็นการเร่งด่วนด้วยแล้ว